สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศในช่วงนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยช่วงนี้ฝนลดลงค่ะ แต่ทางด้านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีการกระจายของฝนดีกว่าภาคอื่นๆ และมีโอกาสมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทย จึงทำให้ในช่วงนี้ฝนจะขึ้นไปอยู่ทางด้านประเทศไทยตอนบน โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกีย จึงทำให้ในช่วงนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีโอกาสมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ค่ะ สำหรับตัวพายุดีเปรสชันรีมานนะคะ บริเวณ ประเทศบังคลาเทศมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไป และพายุอีกตัวหนึ่งก็คือไต้ฝุ่นเอวีเนียนะคะ แนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นไปทางด้านตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งพายุทั้งสองตัวไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียม จะเห็นว่ากลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองส่วนใหญ่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะเป็นทางด้านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ฝนบริเวณภาคใต้ยังมีโอกาสได้บางพื้นที่ค่ะ แต่สำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเน้นไปทางฝั่งตะวันตกนะคะ โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือและภาคกลางค่ะ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเน้นทางด้านตอนบนของภาคค่ะ คลื่นลมในช่วงนี้นะคะ จะเน้นทางด้านทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ซึ่งจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทย คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันบ้างนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด 36-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ